การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นการลงทุนที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาประเทศ และเราใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยวิธีต่างๆ ในบรรดาปัจจัยต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อประสิทธิผลในการพัฒนา ซึ่งมีหลายปัจจัยนั้น ทรัพยากรมนุษย์เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด แม้เราจะมีปัจจัยอื่นๆอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าทรัพยากรมนุษย์ไม่มีคุณภาพแล้วการพัฒนาก็ไม่อาจประสบผลสำเร็จสูงสุดได้ พระราชดำรัสเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติ กรุงเทพมหานคร วันที่ 2 มิถุนายน 2538
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านทำเนียบค่ะ
โรงเรียนบ้านทำเนียบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้การบริหารงานโดย นายปัญจชัยสอน ผู้อำนวยการโรงเรียน ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส เริ่มเปิดสอนเมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2501 มีเนื้อที่จำนวน 2 ไร่ 1 งาน 63 ตารางวา จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 116 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน โรงเรียนบ้านทำเนียบขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารระยะที่ 5 พุทธศักราช 2560 ถึง 2569 ประกอบด้วย 8 เป้าหมายหลัก 18 เป้าหมายย่อย มีแหล่งการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการดำเนินงานอาหารกลางวัน งานเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีผลผลิตทางการเกษตร และกองทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานอาหารกลางวัน มีการจัดการผลผลิตผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียนก่อนเข้าสู่การดำเนินงานอาหารกลางวัน มีแผนการผลิตที่สอดคล้องกับความต้องการทางด้านโภชนาการของผู้เรียน มีการใช้แหล่งเรียนรู้งานอาหารงานเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน บูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการแปรรูปผลผลิตและมีการขยายผลการจัดการเรียนรู้ไปสู่ครอบครัว ชุมชน และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ โรงเรียนบ้านทำเนียบได้ดำเนินงานเพื่อตอบสนองนโยบายโครงการพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติในอนาคต เป็นผู้มีโภชนาการดี สุขภาพแข็งแรง รู้จักใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มีความซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน มีความรู้ทักษะทางวิชาการ และสร้างแนวทางในการประกอบอาชีพที่เป็นพื้นฐานการดำรงชีวิต มีความรักหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ ภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น ความเป็นไทย และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนและประเทศชาติ
ขอบคุณค่ะ